สวัสดีครับ ลมเย็นๆกับ อุโมงค์ต้นไม้นะครับผม นี่ครับ ปลูกได้4 ปี จะเข้าปีที่5นี่แหละครับปี68เนี่ย ตอนนี้ก็เป็น อุโมงค์ต้นไม้ไปแล้วนะครับ นี้ไม่ค่อยได้ ตัดแต่งกิ่งนะครับ เป็นปีแรกเลยที่ทำปี63ก็ ดันดินขึ้นมาจาก คันนาฝั่งนี้นะครับ จากนาเนี่ยแล้วก็มาปลูกเลย ก็ตอนนั้นยังไม่ได้มี ความรู้อะไรมากมายหรอกนะครับเพิ่ง คิดอยากทำก็เลย ทำกันเลยก็ไปซื้อต้นไม้มาแล้วก็มาปลูก ก็ดูนะครับจากระยะห่างก็ ประมาณ2 เมตร เมตรกว่าๆถึง2 เมตร <coughs> อันนี้ไม่ค่อยได้ตกแต่งเท่าไหร่นะครับ ก็จะปล่อยไว้อย่างนี้เลยนะครับ ถ้าโตกว่านี้ก็ ตัดส่วนกิ่งส่วนแขนงออกไปทำฟืนทำถ่านเอานะครับ พอโตแล้วถ้าแต่งตอนนี้ก็น่าจะไม่ได้ทรงแล้วนะครับ ดูอย่างพยุงต้นนี้ ก็มีนกมีผึ้งแล้วนะครับมีนกมาอาศัย เห็นรังนกอยู่หลายรังอยู่รังนกแล้วก็ผึ้ง ปีที่แล้วนี่มีต่อมาอยู่ด้วย มีต่อมารังหนึ่ง นี่เป็นจุดเริ่มต้นเลยนะครับที่เริ่ม ศึกษาอย่าง จริงจัง ก็สดชื่นดีนะครับตอนเช้าๆอย่างนี้ ลมก็แรงเหมือนกันอันนี้ต้น อีสานเรียกต้นชาตินะครับ ต้นยางกราด นี่ตรงดี ดู อีกหน่อยเขาก็จะสลัดกิ่งพวกนี้ทิ้ง ผมก็ชอบอยู่เหมือนกันนะครับต้นนี้มัน ไปเห็นในที่ทุ่งนาแถวอุบลแถวศรีเกษเนี่ยมันต้นมันตรงมากเลยนะครับ ต้นซาดต้นซาด อันนี้ปลูก เทวดาเลี้ยงของจริงเลยนะครับ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้รดน้ำเลย ปลูกทิ้งไว้แล้วก็ ตัดแค่หญ้านะครับ ตรงนี้จะตัดหญ้าให้วัวกินด้วย แถวยาวไปถึงโน่นเลยนะครับ หลายต้นอยู่ตรงนี้ ถ้าจะขึ้น คาร์บอนเครดิตก็สามารถทำได้แล้วนะครับ ต้นเขาโตพอแล้ว ทยอยปลูกไปนะครับ ศึกษากันไปเรื่อยๆ อันนี้มะเกลือ มะเกลือนี่ก็ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ ดินแถวนี้น่าจะไม่เหมาะกับมะเกลือนะครับ เพราะว่ากี่ต้นกี่ต้นก็ได้ประมาณนี้ อันนี้ยังถือว่าสวยนะครับ ต้นฝั่งป่าฝั่งโน้นนี่ที่ปลูกใหม่นี่ ไม่สวยไม่ขึ้นเลย พยอม ดูฟอร์มของพยอมนะครับ กิ่งก็จะรกรุงรังหน่อย ถ้าเป็นต้นแดงต้นมะฮอกกานีนี่ก็จะตรงเปลาตรงหน่อยนะครับ พยอม เดี๋ยวพยอมออกดอกนี่ก็จะหอมไปทั่วทุ่งแล้วนะครับ มีหลายต้นอยู่พยอมเนี่ย เต็มเลย ก็แรกๆที่ทำ ก็ ไปเน้นพวก พยอมยางนาประดู่ แล้วก็ต้นแดงนะครับ ก็มีพยุง ก็ 4-5 ชนิด มีมะฮอกกานีมาด้วยครับ ก็ ปลูก สลับกันไปสลับกันมานะครับ ก็ถือว่า ได้การอยู่นะครับ ใช้ได้อยู่ประมาณนี้ โอ้ ถ้าอยากให้ เป็นอุโมงค์มากกว่านี้ ให้สวยงามกว่านี้ก็ตัดแต่งแล้วนะครับ แต่งกิ่งขึ้นไปอีกสัก ให้เขามีความสูงสักเมตร2 เมตร ก็จะได้เดินได้แบบสะดวกกว่านี้หน่อย อันนี้ก็ เดินก็ต้องระวังผึ้งระวังแตนด้วยนะครับ กิ่งเขาอยู่ต่ำเกิน ไหนจะงูอีก สวยงามครับ เดินชมทุ่งยามเช้าๆ อากาศกำลังดีเลย 4 ปี 5 ปี เข้าปีที่ 5 ได้เท่านี้ก็ โอเคแล้วนะครับ สวนนาป่าเกษตร หรือจะอะไรก็แล้วแต่ แต่มันอยู่ที่ความชอบ ความต้องการของเรานะครับ เราก็ สร้างสรรค์เอา ทำเอาไปเรื่อยๆ ลองผิดลองถูก มันไม่มี สูตรลับที่ตายตัวนะครับสำหรับ การเกษตรการปลูกป่าเนี่ย ที่ผมดูมาแล้วนี่มันก็ แล้วแต่พื้นที่ใครพื้นที่มันนะครับ แล้วแต่วัตถุประสงค์ด้วยที่เราจะ ทำเพื่ออะไรจะปลูกเพื่อเกษียณหรือปลูกเพื่อ การค้าปลูกเพื่อพักผ่อนอะไรก็ ว่ากันไปนะครับ ดูเสียดาย ต้นนี้มากเลย หักตรงกลางนะครับ ดูมันหัก ไม่รู้ว่าหักได้ไง ต้นยางโตเลยหัก ยางกราด ก็นั่นแหละครับ เรา อยากได้อะไรก็ทำในแบบที่เราชอบนะครับ ในแบบที่เรามีความสุข สุดท้ายก็ มันก็อยู่ที่ ตัวเรานะครับ ว่าจะ สร้างสรรค์พื้นที่ของเราให้เป็นยังไง อันนี้ก็มีเวลาน้อยก็ทำแบบ ไปเรื่อยๆนะครับ ผมไม่ได้ซีเรียสอะไร ทำไว้สำหรับตอนแก่นะครับ ตอนที่ ไม่มีแรงแล้ว ค่อยมา ดูว่าจะได้ประโยชน์อะไรจากต้นไม้พวกนี้หรือเปล่า อันนี้จะเป็น ไผ่บงหวานนะครับที่ลงไว้ ก็ยังไม่ได้ไปสางกอสางอะไรนะครับ ปลูกไว้ทำพันธุ์ก่อน รอดแล้วนะครับ ไผ่บงหวาน ถ้าอยากได้หน่อก็วางระบบน้ำแล้วก็ ตัดแต่งกอนะครับ สางกอ แต่งกอ ก็จะได้ผลผลิตนะครับ อันนี้บ่อก็เลี้ยงปลา ปล่อยปลาบึกไปประมาณ 70 กว่าตัวนะครับ มีปลาบึกกับพวกปลาตะเพียนปลานิลอยู่ในนี้ ก็อาหารก็ไม่ค่อยได้ให้หรอกครับ ให้นิดๆหน่อยๆ ให้เขาหากินเองตามธรรมชาติ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผม Yhong Forlife ครับ สวัสดีครับผม